ฉันต้องมีเพลงแน่นอนเลย
วิธีนี้จะช่วยลดอาการปวดไมเกรนเนื่องจากความเครียด สบาย
โอเค
โอเคค่ะ จะสบายจริงใช่ไหม
บ้านเน่าหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
จะซ้อมมาแล้วนิดนึง
โอเค
อันนี้เอาของออกนะคะ
เหมือนกันอันนี้กดจุด
เอาของออกเลยค่ะ
กดจุดด้วย
เก้าอี้เอาไว้ใช่ไหมจ๊ะ
เอาไว้เอาไว้ค่ะ
สี่ เป็นใช้
อันนี้นั่งตรงก่อนตุ้ยพี่แม่ยืนทำอยู่ข้างๆได้ค่ะตุ้ยนั่ง
ค่ะ
จุดที่หนึ่งมือให้กดตรงเนินเนินเนื้อที่พี่แม่ทำของพี่แม่
ต่างคนต่างกด
เอาเหรอ
ใช่
แล้วแต่ผมนั่งเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีทำเท้า
อ๋อเหรอเหรอเอาโอเค
อ่ะ
งั้นอันนี้ให้ตุ้ยยืนก่อนนะคะนั่งตุ้ยนั่งพี่แม่ยืน
ได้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 
เนาะ
เออจะได้ดูเดี๋ยวน้องบอกให้ค่ะ
มือให้กดตรงเนินเนื้อที่เชื่อมต่อระหว่างหัวแม่มือและนิ้วชี้
อ๋อ นี้
ในแนวตรงสู่กระดูกนิ้วหัวแม่มือ
อ๋อ
โอเค จุดที่สองคอด้านบน เอ่อตุ้ยหันหลังนะพี่แม่ทำ คอด้านบนให้กดย้อนขึ้นไป
ไป
ไปตามซะถึงนู่น
ให้กดขึ้นไปทางใต้กระโหลกศีรษะข้างๆกระดูกคอปึ๊บ
นี้นี้
แล้วจุดที่สามเท้าพี่แม่ยืน
นอนเหรอ
เท้า
ยืน
นั่งเลย
นั่งนั่งนั่ง
นี่เหรอ ทำเองใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ
ผมทำเองดีกว่านะอย่าเลยพี่แม่อย่าจับ
สมมติกำลังจะจับ
อย่าเลย
แล้วทำไงนะ
กดที่เนินเนื้อที่เชื่อมต่อ
ตรงนี้เหรอโอเค
อ่าใช่ค่ะปึ๊บขึ้นไปอย่างนี้ขึ้นไป
แล้วคนดูจะเห็นใช่ไหม
เดี๋ยวเขาอินเสิร์ต
เดี๋ยว insert
ที่จะแพนลงมาใช่ไหม ได้
เอ่อถอยเก้าอี้ไปนิดนึง
งั้นเอาเก้าอี้ออกก่อนป่ะเอาเก้าอี้ออกก่อนนะเอาเก้าอี้ไปดูเก้าอี้ออกให้เขาก่อน เอาข้อหนึ่งก่อนนะคะ
โอเค
ได้ยินพูดหัวข้อก่อนก็ยืนยิ้ม
โอเคค่ะ
โอเคจ้า
เอ๊ะพร้อมครับ
มองตรงยิ้มยิ้มโอเคเรียบไปค่ะ ห้าค่ะ
สี่สามสองนอกจากการประคบแล้วก็ยังมีการนวดกดจุดที่ช่วยบรรเทาอาการได้เช่นกันครับ การกดจุดเพื่อบรรเทาอาการไมเกรนมีอยู่สามจุดด้วยกันคือ หนึ่ง จุดที่หนึ่งให้กดตรงเนินเนื้อที่เชื่อมต่อระหว่างหัวแม่มือและนิ้วชี้ในแนวตรงสู่กระดูกนิ้วหัวแม่มือค่ะ
โอ้นวดนิ้วจะหลุดแล้วล่ะ
เอาเอาของเอาเอาอีกทีค่ะอินเสิร์ต
โอเคขออีกทีค่ะ
ชัดๆทั้งคู่เลย
คู่นะโอเคจ้า
พี่แม่ครับเนี่ยพี่แม่ โอเค
โอเค
นี่นิ้วมึงจะหลุดแล้วล่ะ
โอเค มาค่ะ
มาค่ะจุดที่สอง
เออ
ตุ้ยหันหลังค่ะ
จุดที่สองคอด้านบน ให้กดย้อนขึ้นไปทางใต้กะโหลกศีรษะข้างๆกระดูกคอ
โอ้พี่แม่นวดโดนเส้นเลยพี่
ว้ายเร็ว หัวใจอ่ะ
ไปนวดไปเรื่อยๆเลยค่ะนวดไปเรื่อยๆเลย
ดีดีดี
นวดนวดไปเรื่อยๆดีดีดี
มายิ้ม
โอเค
โอเค
มาเอาที่ค่ะ
หันมาปากเบี้ย
บ้า
เหมือนพี่นวดโดนเส้นเลยอะ
พี่ตู่ถอยหลังให้หน่อยนะ
มา นั่งเป็นอาจารย์
โอเคมา
ตุ้ยหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่นมุก
นั่งเลยค่ะ
อ๋อโอเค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 มา
ใจมาแล้วกู
planking planking
พอ
เดี๋ยวเขาเล่นเขาเล่น
เวลาก็น้อยสองนาทีมึงสึกจะแพ้
โอเคนะ ห้า สี่สามสองจุดที่สามเท้า กดที่เนินเนื้อที่เชื่อมต่อหัว
ว่า
เท้าเท้า
มามา
กดที่เนินเนื้อที่เชื่อมต่อหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้กดไปทางฝ่าเท้า
เฮ้ยข้างข้างข้างนี้เล็บกุดใหญ่ เตะบอล
มันจะอย่างเงี้ยขึ้นไปโทษนะคะ
อ๋อ
อ๋อ เอาใหม่มา โอเค
เริ่มที่กดเลยนะคะ
อ่า
โอเคมา
ไม่ insert เลย
อินเสิร์ตไปเลยอ่ะกดไปเรื่อยๆปึ๊บ
อ่ะกดไปเลยกดไปเรื่อยๆ
สบายอ่ะ
สบายไหมพี่เมียถาม
สบายไหม
มากมาย
เราเอานิ้วมากดหน้าสิ
โอเคค่ะค่ะ
โอเค
เอางี้เอ่อนั่งตุ้ยนั่งเอาไว้ค่ะพี่แม่นวดไหล่นวดอะไรไป
อ่า
ปิดนะคะ
โอ๊ยสุขกายสบายใจจริงๆ
อ๋อ โอ้ยสุขกายสบายใจจริงๆตรงนี้พี่แม่ครับตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
นวด พี่แม่ก็
อย่างนี้ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยลุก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 
ไหน
จะลุกทำไมล่ะพี่
ลุกบ้างดิ ลุกบ้างพี่
ไม่เอาลุกลุก
นวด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 ดิ
เฮ้ยมันถึงตาฉันบ้าอะไรบ้างเออ
อ๋อสลับกันโอเค
เออ
โอเคมา
ตรงนะ
น้าวิ่งเลยเหรอ ใส่มุกเล่นๆได้นะคะ
พร้อมครับ
โอเคเตรียมไปค่ะ ห้าค่ะ
สี่สามสอง
โอ้ยสุขกายสบายใจจริงๆเลยนะครับพี่แม่ครับซ้ายหน่อยครับพี่ซ้ายหน่อยนิดนึงนิดครับตรงนี้นิดนึงครับขยับขยับขยับไปขวานิดนึงครับข้างขวานะครับครับ
นี่ เฮ้ย ติดหนี้อะไรแกวะเนี่ยฮะลุกเลยลุกลุกลุก
จะลุกทำไมพี่กำลังสบายพี่นวดต่อ
ไม่แบบไปอีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่งต้องลุกจริงจริงเออลุกเออ
อีกจะ ท่าไหนครับ
อ่ะลองนวดลองนวดดิลองนวด
เอา
นวดบ้างนวดบ้างอะไรบ้าง
จะ สสสลับกันใช่ไหมฮะ
เออโอ้โหนี่ใช้เท้าหรือมือนวดเนี่ยโอ้โห
กึ่งกึ่งครับกึ่งกึ่งอืม
โอ้เบาๆโอ้โหปวดหนักกว่าเดิมเลยโอ้ย
โอเคค่ะ โอเคไป
โต๊ะหมอ
ที่โต๊ะอ๋อ
โซฟา
ย้าย
ย้ายค่ะไปเลยค่ะ
ใหญ่ยืดใหญ่เดียวใหญ่ยาว พอได้ไหมลูกพอ พอไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอไปพี่แม่
อ๋อโอเค ขอเก็บ teaser
ทีเซอร์ นะ คือว่าอะไร
เก็บ teaser
พี่หญิงก็มีปวดหัวต้องเป็นท่าของพี่หญิง
ฟังเรื่องอะไรเนี่ย
ดูดิไอ้ตุ้ยทำใส่หัว
ครับ
โอ้ยใส่หัวปวดหัว ปวดหัวพี่แม่
ครึ่งตัวนะครึ่งตัวนะ
อ๋อ ก็เต้นไปด้วยปวดไปด้วย
ปวดหัวพี่แม่พี่แม่บอกเฮ้ยปวดปวดปวดตรงไหนข้างไหน ตุ้ยข้างเดียวข้างขวานี่เลยอะพี่ไมเกรนชัวร์ เอารู้ได้ไง รู้ได้ไงก็ติดตามเนี่ย Health Me
โอเค
พี่พี่รู้ได้ไงอ่ะเงี้ย
อ่า
ฉันเป็นใคร
นั่นดิพี่เป็นใคร
ฉันเป็นใคร ฉันก็ไม่รู้นะ
ตุ้ยแบบข้างขวานะเออสะบัดหน่อย
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน
ขอ
เออสะบัดแขน
มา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  มา
นี่